สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มสวัสดียามเช้านะครับวันนี้เช้าวันนี้สดใสเหลือเกินพี่น้อง มีอากาศ แดดออกแล้วก็อากาศเย็นนะอากาศเย็นตั้งแต่กลางคืน ทำให้เช้านี้บรรยากาศสดใสนะครับก็ทำให้ ผมเองออกมา ทำคลิปได้สบายๆนะครับไม่ ถ้าปกติถ้าเป็นฝนตกนี่ไม่ ทำคลิปมันอึดอัดเนาะมันเฉอะแฉะไม่ค่อยไม่ค่อยปลอดโปร่ง แต่ถ้าหน้าหนาวหน้าเนี้ยผมชอบมากนะครับอารมณ์ก็ดี นะสบายใจนะครับเช้าขึ้นมาก็จะเห็นแต่ บรรยากาศ แห้งนะครับไม่เฉอะแฉะไม่เหนอะหนะไปเดินไปทางไหนก็ได้ นะเช้านี้ผมเดินรอบคอกควายตรวจสุขภาพควายเรียบร้อยนะแล้วก็มา ออกกำลังนะครับออกกำลังพักหนึ่งแล้วออกกำลังได้ประมาณครึ่งชั่วโมง นะหลังจากออกกำลังเสร็จก็ มาทำคลิปคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี นะมีพี่น้อง เอฟ ซี ถามมา หลายคนเลยนะครับว่า วัวควายปวดท้องนะครับปวดท้องแล้ว น้ำถุงน้ำคร่ำยังไม่แตกแต่เบ่งถ้าเบ่งอยู่นานแล้วนะครับเบ่งอยู่นานแล้ว เราจะช่วยคลอดตอนไหน อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาขอ พูดกับพี่น้อง เอฟ ซี ถึงเรื่องการช่วยทำคลอดนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง นะมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วจะช่วยคลอดเวลาไหนดี นะครับ พี่น้องเองก็คงบางคนก็บอกว่า รอ รอสักสิบนาทียี่สิบนาทีชั่วโมงหนึ่งอะไรก็ตามแต่นะครับแต่อันนี้ ซันดาฟาร์มไม่ไม่อ้างอิงหลักวิชาการนะครับอ้างอิงตามประสบการณ์ของซันดาฟาร์มเองเท่านั้น นะครับตามประสบการณ์แล้วนะถ้าเห็นถุงน้ำคร่ำออกมา ถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยได้เลย ไม่ต้องรอให้ถุงน้ำคร่ำแตก เราสามารถเจาะถุงน้ำคร่ำเองได้เลยหรืออยากจะ ปรึกษาอะไรต่างๆพอถุงน้ำคร่ำแตกแล้วก็สามารถช่วยได้เลยเหมือนกันไม่ต้องรอนานครับ พี่น้องครับการที่เรารอนานมีแต่ข้อเสียนะครับมีแต่ผลเสีย ไม่มีไม่มีผลดีอะไรเลย ผลเสียคือทำให้เขาหมดแรงถ้าเบ่งนานๆถ้าหนึ่งในกรณีลูกตัวใหญ่ นะครับลูกสัตว์ตัวใหญ่เขาจะใช้เวลาเบ่งคลอดนานมากคือรอจนกว่าจะ ถึงเวลาเนี่ยเขาจะหมดแรงแล้วก็ภาวะแคลเซียมจะลดลง จะทำให้เขา เดินไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับในกรณีบางตัวนะ สำหรับผมแล้วนะครับถ้ารอถ้าถึงสิบนาทีแล้วถ้าดูทีท่าแล้วไม่ไม่ ไม่ออกแน่ผมก็ช่วยเลยบางทีก็ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำ บางทีนะครับถ้าควายสาวๆหรือควาย อายุสูงสูงสูงอายุวัยแก่เนี่ยนะ ทั้งวัวทั้งควายนะถ้าผมเห็นว่าอาการแล้วปวดท้องนานแล้วอะไรต่างๆก็ถ้ามีอาการจะคลอดมีอาการถุงน้ำคร่ำโผล่ออกมาแล้วก็ช่วยเลยแต่รอรอให้ถุงน้ำคร่ำออกมาก่อนแค่นั้นเองนะครับรอนั่นหมายความว่าเขาพร้อมที่จะคลอดแล้ว ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นหลักการช่วยทำคลอดเวลาดึงอย่าดึงตรงนะครับถ้าดึงตรงๆบ่าเขาเนี่ยมันจะไปติดกับเชิงกรานนะครับบ่าจะติดกับเชิงกรานให้พี่น้องดึงลงตามตัวพี่น้องสังเกตไหมครับว่าเวลาวัวควายเขาจะคลอดลูกธรรมชาติเนี่ยเขาจะลุกขึ้นยืน ลุกถ้าเขามีแรงนะครับเขาจะลุกขึ้นยืนให้หัวห้อยลงมาพอลุกขึ้นยืนหัวห้อยลงมาแล้วมันก็จะเขาก็จะเบ่งพอเบ่งปุ๊บลูกก็จะไหลปลั้วลงมาไม่มีแนวตรงลูกจะไม่ออกแนวตรงลูกจะออกแนวห้อยหัวลงเพราะฉะนั้นเวลาการเราช่วยคลอดก็เหมือนกันพี่น้องจะต้องดึงให้ ให้ดึงลงนะครับดึงลงแล้วเวลาดึงก็ต้องใช้ผ้าจับขาหรือจะใช้เชือกมัดขาก็ได้แต่ต้องเป็นเชือกแบนนะครับเชือกผ้าแบนๆหรือผ้าขาวม้าก็ได้ มัดแน่นๆแล้วก็ช่วยดึงออกมาแต่ก่อนที่จะช่วยดึงสำรวจก่อนว่า ปากจมูกหัวอยู่ตำแหน่งยังไงนะครับไม่ใช่คอพับอยู่ถ้าคอพับต้องดันเข้าไปก่อนแล้วดึงจัดท่าใหม่จัดคอให้ตรงจัดหัวให้ตรงนะครับถ้าคอพับคออะไรเนี่ยต้องทำให้ตรงขาพับก็เราก็ต้องดึงขาออกมาเป็นวิธีการช่วยคลอดนะครับวันนี้ขอพูดประเด็นถึงเรื่องเวลาไหนสมควรจะช่วยคลอดนะครับเวลา จะไม่พูดไปถึงเรื่องจัดท่าจัดอะไรมากเกินไปเดี๋ยวจะมันจะไม่ตรงประเด็นนะครับพี่น้องถามมาบอกว่าเวลาไหนดีอาจารย์ถึงจะช่วยคลอดได้สำหรับผมแล้วช่วยได้เลยครับถ้าถุงน้ำคร่ำโผล่มาแล้วนะถ้าถุงน้ำคร่ำยังไม่แตกเห็นเบ่งนานก็เจาะเอาเลยครับไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาดีซะอีกจะไม่ได้สำลักน้ำคร่ำไม่มีข้อเสียนะครับข้อเสียการช่วยคลอดถ้าเราช่วยเป็นจะไม่มีข้อเสียอะไรเลยแต่ นะครับถ้าเราช่วยดึงไม่เป็นดึงตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเที่ยวไปใช้ ดึงจังหวะที่ เขายังไม่เบ่งเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียอยู่นะ ดึงแรงเกินไปดึงทำหยาบเกินไปก็จะทำให้มดลูกทะลักได้ นะเพราะฉะนั้นต้องดูจังหวะช่วยเวลาจังหวะดึงก็ต้องดูจังหวะที่เขาเบ่งด้วยนะครับแล้วไม่ควรปล่อยให้นานเกินไปเพราะนานเกินไปเขาจะไม่มีแรงเบ่งเขาจะไม่มีลมเบ่งนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องตัดสินใจทำได้เลยนะครับพยายามดูคลิปเยอะๆคลิปการช่วยคลอดอะไรต่างๆที่ผมลงไว้พี่น้องก็พยายามศึกษานะครับและทำตามที่บอกรับรองไม่มีผิดพลาดดึงลงนะครับถ้าดึงตรงๆอาจจะมีข้อเสียคือทำให้มดลูกทะลักได้ดึงลงมานะทำเอาไว้นะครับพี่น้องบางคนยังช่วยไม่เป็นพอเห็นควายจะคลอดก็ดึงตรงตามตัวอย่างเดียวเอาสะดวกสบายว่าไม่ได้นะต้องดึงลงตามเท่านั้นพี่น้องนึกถึงสภาพที่เขาคลอดธรรมชาติอ่ะหัวงัวมันไม่ได้โด่อย่างนี้นะครับมันไม่ได้โด่มันห้อยลงนะเออโอเคครับพี่น้องฝากไว้ให้คิดสวัสดีครับ